ผู้เห็นมูล ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นมูล คือทรงเห็นเหตุ ทรงเห็นต้นเหตุ ทรงเห็นเหตุเกิด ทรงเห็นสมุฏฐาน ทรงเห็นอาหาร ทรงเห็นอารมณ์ ทรงเห็นปัจจัย ทรงเห็นสมุทัย อกุศลมูลสามคือ อกุศลมูลคือโลภะหนึ่ง อกุศลมูลคือโทสะหนึ่ง อกุศลมูลคือโมหะหนึ่ง สมจริงตามพระพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เหตุแห่งความเกิดขึ้นแห่งกรรมสามประการนี้คือ โลภะ โทสะ โมหะ ภิกษุทั้งหลาย เทวดา มนุษย์ หรือสุคติอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่น ย่อมไม่ปรากฏ เพราะกรรมเกิดแต่โลภะ เพราะกรรมเกิดแต่โทสะ เพราะกรรมเกิดแต่โมหะ ภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ นรก กำเนิดเดรัจฉาน ปิติวิสัย หรือทุคติอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่น ย่อมปรากฏเพราะกรรมเกิดแต่โลภะ ละถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นมูล ละถึงทรงเห็นสมุทัยแม้ด้วยประการนี้